สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้ครูพิกุลอยู่ในบรรยากาศปีใหม่ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้หน่วย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะ ในหน่วยนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่เขาจัดในวันปีใหม่นะคะ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ว่าเขาจัดกิจกรรมอะไรกัน และเขาปฏิบัติตนอย่างไรในวันขึ้นปีใหม่นะคะ
วันสุดท้ายของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ ส่วนวันขึ้นปีใหม่ก็คือวันที่หนึ่ง เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่นะคะ กิจกรรมที่จัดกันก็คือ อามีการทำบุญตักบาตร มีการสวดมนต์ข้ามปี แล้วก็มีการจุดพลุเฉลิมฉลองกันนะคะ มีการมอบของขวัญให้กันและกันนะคะ มีการที่ ร่วมกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆนะคะ แล้วก็ทำการ์ดอวยพรให้กับคนที่เรารักนะคะ อวยพรให้เขาได้พบแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะคะ
งานวันนี้คุณครูให้เด็กๆทำการ์ดอวยพร ปีใหม่นะคะ เพื่อเราจะได้ส่งการ์ดอวยพรนี้ให้กับคนที่เรารักนะคะ ใครจะทำแค่หนึ่งฉบับก็ได้ สองฉบับก็ได้นะคะ หรือทำหลายๆฉบับก็ได้ เพราะว่าเด็กๆมีคนรักมากมายเลยใช่ไหมคะอ่ะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูพิกุลกับคุณครูนกดูนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ